ครับสวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วัน วันศุกร์ ที่เจ็ดสิงหาสองห้าหกสามนะครับ นกคุณเสียก็ มาช่วย เคียงเพชรบุรีหรือว่าเอก DK นะครับ มาช่วยกันซ้อมนกนะครับ บ้านอยู่ใกล้กันก็ช่วยกัน มีโอกาสก็ช่วยกัน ประกอบกับนกคุณเสียก็เป็นคนชอบซ้อมนกอยู่แล้วนะครับ อากาศ ชอบอากาศแบบ ริมทุ่งนะครับ อากาศดี วันนี้ ลมเปลี่ยนทิศซะแล้วนะครับ เป็นลม น่าจะเป็นลมอะไรอีสานหรือว่าลมเหนืออะไรเนี่ย นะครับ วันนี้ลมเปลี่ยนทิศ ก็เอานกมาปล่อยเบาๆวันศุกร์ซ้อมไม่ไกลซ้อมตรงนี้ ระยะ หกสิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเมตรนะถึงกรงเอกบ้านแหลมนะครับ หกสิบสี่จุดหนึ่ง กิโล นะครับ ก็จะมีข้อแนะนำ สมาชิกที่เอานกมาซ้อมนะครับ ไม่ว่าเราจะไปซ้อมนกที่ไหนเนี่ย เอ่อเราก็อย่าไปสร้างปัญหาให้ พื้นที่ที่เรานกไปปล่อยนะครับ อย่างเช่นเราเนี่ย เอาพวกขวดพลาสติก หรือว่า ภาชนะกระดาษหรือว่าอะไรภาชนะพลาสติกต่างๆเนี่ยที่เป็นปฏิกูลเนี่ย เราอย่าไปทิ้งนะครับ อย่างเนี้ยมาที่คลองโคนเนี่ยตรงเนี้ย เขาสะอาด บางทีเนี่ย วันนี้เอก เอกกับนกคุณเสียก็เป็นพลเมืองดีนะครับ เนี่ยเอากล่องมาใส่ขยะรอบๆเนี่ยเจอขยะเราก็ช่วยกันเก็บ ครับ ทำไม่ต้องไปหวังเอาหน้าหรืออะไรหรอกครับเราทำด้วยหัวใจคือช่วยกัน ทำแต่ในสิ่งดีๆนะครับ ก็ฝากพวกนักซ้อมนกด้วยกันเนี่ยไม่ว่าจะซ้อมสายไหน สายเหนือสายใต้สายอีสานหรืออะไรเนี่ย นะครับ เราทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อยไปไหนคนก็เห็นเออเขาจะได้ไม่รังเกียจว่าไอ้พวกซ้อมนกเนี่ยอย่าให้เขาด่าลับหลังได้ว่าเอานกมาซ้อมแล้วเอาขยะมาทิ้ง เอาขวดน้ำเอาเออภาชนะใส่อาหารเอาถุงพลาสติกมาทิ้งในพื้นที่เขาเนี่ย ไม่ดีนะครับเนี่ย หากล่องใบๆหนึ่ง ปล่อยนกตัวไหนเราก็ช่วยเขาเก็บขยะเก็บอะไรแล้วเราก็อย่าทิ้งนะครับ นะครับทำเป็นให้เป็นนิสัยจนเคยชินนะครับ นี่เดี๋ยวนี่ก็ไปทิ้งถังขยะเก็บเสร็จเนี่ยเป็นกล่องเลยนะเนี่ย แก้วน้ำโฟม พลาสติกอะไรเยอะแยะ นะครับ ครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องการซ้อมนกต่อซ้อมนกเนี่ยวันนี้เราจะปล่อยทีละ สามตัวนะครับสามตัว เดี๋ยวจะปล่อยตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งทยอยปล่อย ให้นกมันได้ ได้ยืดกล้ามเนื้อนะครับ ตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบเก้าแล้ว เดี๋ยว เจ็ดโมงครึ่งอีก
ชุดแรกชุดแรก
ชุดแรกสามตัว เดี๋ยวปล่อยไปเข่งหนึ่งแล้วก็จับมา ใส่สามอันแล้วก็ อันออก
ค่อยๆได้ครับ
นกจะได้ไม่ช้ำ
ครับเดี๋ยวแยกกันนะครับครับว่า
เอาเอา แรกไปก่อน ตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบเก้าแล้วครับ ลมลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่เป็นลมเหนือ ลมเหนืออ่อนๆนะครับ ลมเปลี่ยนทิศแล้วตรงนี้แต่ตรงอื่นไม่รู้เป็นลมอะไรนะ แต่ตรงนี้เป็นลมเหนือแน่นอน ลมเหนือเอียงไปทางอีสานนิดหน่อย ก็จุดนี้เป็นจุดชุมพรแล้วนะครับ สนุกกันแล้วคราวนี้ แข่งสายใต้นี่ ชุมพรเนี่ยเป็นจุดที่เรียกว่าตื่นเต้นเร้าใจหน่อยสำหรับคอทางไกล นะครับ พวกแข่งใกล้ๆก็คงจะ ห <coughs> มดระยะไปแล้ว ตอนนี้เข้าเข้าเขตทางไกลแล้ว นะครับ นกที่จะบินจุดชุมพรนี่ต้องมีสายเลือดเข้ามา เข้ามามีบทบาทนะครับ สายเลือดแล้วก็น้ำเลี้ยง แต่สายเลือดนี่จะเป็นตัวหลัก นะครับ เข้ามามีบทบาทในการบินของนก ยิ่งอากาศร้อนนะอากาศร้อนลมนิ่งเนี่ยพวกสายเลือด พวกนี้ จะจะโดดเด่น ความสำคัญจะอยู่สายเลือด ชุมพรแล้วแข่งอะไรต่อเลย
หลังสวนครับ
ชุมพรหลังสวนแล้วอะไร
ท่าชนะ
ท่าชนะสุราษฎร์
สุราษฎร์พังงาภูเก็ต
อ่า
แหลม
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะหยุดพักตรงไหนเดี๋ยวต้องมาซ้อมบ่ายกัน ครับ ซ้อมบ่าย อ่ะ ไปได้แล้วเจ็ดโมงครึ่ง ครับไปแล้วสามตัวนะครับ เริ่มปล่อยเจ็ดโมงครึ่ง ดูชุดแรกก่อนบินยังไง ไหว้ครูนานเหลือเกินนะพ่อไปนู่น
ลมมันดับ
แต่ช่วงนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับนกอ่ามันบินมาถึงขนาดนี้แล้ว ถึงบางสะพานน้อยแล้ว ซ้อมนี่ไม่ต่ำกว่าห้าห้าสิบเที่ยวแล้ว
ห้าสิบ ห้าสิบสี่เที่ยวแล้วเนี่ย
ห้าสิบสี่เที่ยว
เนี่ยเนี่ย
เอกจดเอาไว้ เอ๊ะทำไมไปตรงนั้นหวะ
ไม่หรอกลมลมมันดันไง ออก
กับ
กลับที่
กับลำ กับลำช้า
ได้ ทางนู้นมันมีฝนด้วยหน่อยหา นะ ละอองฝนลงมา
มันเหมือนกันหมดนะรอบๆไม่มีอันไหนสว่าง
อืมรอบอากาศมันทั่วๆ ดีเงี้ยดิ
เอาไปเลยไปไล่ไปเลย
เขียวเนี่ย
ดูชุดสองนี่ยังไง
ออกทิศเดียวกันเลยนั่นน่ะ
ไปทางเดียวกัน
ไปทางเดียวกัน
แต่นี่มันยังอ้อมมันตัดออกนี่ คือนกเนี่ยถ้าลมมันเปลี่ยนปั๊บเนี่ยเออมันจะไม่เหมือนเดิม การหาทิศหาทางมันจะใช้เวลาเยอะหน่อย แล้วอีกประการ ฟ้ายังไม่ ไม่เปิดเท่าไหร่
ไม่มีแดด
แต่ไม่ต้องห่วงนกนี่มันมีประสบการณ์แล้ว ไม่เหมือนตอนเปิดทางใหม่ๆ อาจจะแย่หน่อย เพราะว่าเราจะแข่งแล้วเราจะปล่อยสายวันนี้ก็ไม่ได้นะครับ นก ต้องปล่อยเจ็ดโมงครึ่ง
ต้องไปออกไปนู่นนะ
อืมถนนอยู่ไหนถนน ไปเอก อากาศดีมากเลยครับวันนี้ อากาศดี มีแฟนคลับมารอมาดูมาชม สักขีพยานอะไรให้ดูสักขีพยานหน่อยนะครับ ไปรถมาแล้วไปลุก รถมาแล้วไป นี่น่าจะเป็นพวกผสมเซนต์เบอร์นาร์ด ไป ตัวนู้นขาด้วน ตัวนี้ไม่ด้วนนี่สักขีพยานชมการปล่อย สงสัยเจ้าของเจ้าของมาเรียก
เจ้าของมาเรียก
เจ้าของมาเรียกแล้วเจ้าของมาตามหนีเที่ยว
นี่นกออกสี่หมดเลยนะ
อืม
ปล่อยห้าตัว ถ้าเรา เห็นไหมถ้าเรา ตีเนี่ย เจาะ
สัญชาตญาณนกเห็นไหมพอปล่อยปั๊บเนี่ยมันจะเลือก
ใช่
ช่องสว่างเนี่ยมันจะไปตั้งหลักตรงนี้เลย
เออแล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยน
เออเดี๋ยวก็อ้อมไป
อ่า
เนี่ยตรงนี้สว่างไงเห็นไหม
ได้ออก
จะเลือกเจาะตรงนี้
อย่างอาว่า
ครับสายเหนือตอนนี้ก็เริ่มปล่อยบินกันแล้วแต่ละกรง ให้นกออกบินกันแล้ว ก็เหลือเวลาอีก เ เดือนนึงพอดีอ่ะแข่งนะครับ ไม่ใช่ เหลือเวลาอีกเดือนหนึ่งซ้อมนะครับ เหลือเวลาอีกเดือนหนึ่ง เวลาที่จะซ้อมเนี่ยเพราะว่าจะแข่งประมาณ สัปดาห์แรกของเดือนตุลาหรือว่ากลางเดือนตุลามีสองมีสองสองระยะนี่แหละ เพราะฉะนั้นเดือนสิงหาเนี่ย เดือนสิงหาเนี่ยนกจะต้องปล่อยบินบ้างให้แข็งแกร่ง นะครับประมาณเดือนหนึ่ง แล้วก็ ซ้อมอีกเดือนหนึ่ง นะครับพอดีแล้วก็แข่งเลยนะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณหกสิบวันหกสิบวันแข่งนะครับ เอกนี่มันเหยี่ยวหรือว่านกเขาแมวนะเห็นไหม
ที่เกาะปะ
เออ
ไม่ใช่นกกาน้ำ
อันนั้นฝูงใครเห็นไหมน่ะเห็นฝูงไหมน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นกป่าแล้วสามตัวนะ
ไม่ใช่เป็นฝูงเลยเกินนู่นน่ะบินผ่านยอดสนไปน่ะเห็นไหม นั่นแหละนกนกซ้อมนั่นแหละ
ยัง
เขาไปปล่อยตรงไหนก็ไม่รู้
หลงล่อง หลงล่องอยู่นะ
เออ
เนี่ยเนี่ยฝูงเนี่ยซ้อมเนี่ย
เฮ้ยนกกาไหมเหรอ
นี่บินเนี่ยฝูงนกพิราบล้วนๆ
เนี่ยเหรอ
นั่นแหละ
ใครมาปล่อยวะ
ไม่รู้ปล่อยข้างในนู่นแหละน่าจะเลยไปนู่นแหละ
เออปล่อยก่อนเรา
ใช่ ปล่อยไก่มาแล้วเนาะ
สงสัยคันเมื่อกี้แล้วมั้ง
บินต่ำ นก นกต่ำมาเลยเห็นไหมเขายังปล่อยฝูงใหญ่
อืม
น่ะมันออก
ครับก็มีซ้อมกันหลายกรงนะตอนนี้
เนี่ยข้างหลังนั่นอีกฝูง
อืม ซ้อมกันเยอะ
อ้าวเป่าเขาแล้ว
ไม่เป็นไร พาน้องกลับบ้าน ก็มีซ้อมกันเยอะนะช่วงนี้
เยอะเยอะเยอะ
ครับก็ ก่อนจะปิดกล้องก็ให้สมาชิกได้ชมวิวทิวทัศน์กันก่อนนะครับ วันก่อนมีฝูงวัววันนี้มีฝูงหมา มีสักขีพยานมาชมการปล่อย หลากหลาย นู่นกับแจ็ครัสเซล ผสม ครับ ก็อย่าลืมนะครับ สมาชิกทุกท่านไม่ว่าสายเหนือสายใต้สายอีสานไปซ้อมนกที่ไหนเนี่ย เราควรจะ มีจิตสำนึกนะครับอย่าไปสร้างความสกปรก ให้พื้นที่เขานะครับ นี่ครับ นี่เอกบ้านแหลมเตรียมกล่องมาใส่ขยะเนี่ยเดินเก็บขยะกันรอบๆที่ปล่อยเนี่ยได้กล่องนึงอ่ะ เดี๋ยวจะไปหาถังใส่นะครับ โอเคนะครับ